พี่น้อง เขาห้องบ่ได้อีกแล้ว อัน เขาบ่ยอมเปิดเฮ็ดจั่งใดครับ ขอวิธีบอกหน่อยครับ ต้องมีทางแก้บ่แนวใดบ่เอ้าเปิดแหม <laughs> เมาหึงมาพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งลูกลูกอืม
เอ้า
มันอีหยังหัวเอาไปนี่มึงมักสังคมไหนมึงอยู่หนอกมึงนอนหนอกมึงบ่ต้องเข้ามามึงมักสังคมมึงไปเลยไปอยู่กับหมูไปนอนกับหมูมึงอยู่หรอกขอบหัว
เออข้อยนอนนอกก็ได้ อืม
ไปนอนน้ำหมาพุ่น
นอนนำ
อีเด็กโง่
บ่นอนก็ได้ ไปนอนนอกก็ได้เว้ย
ไปนอนนอกโลด
อื้อหือ
ไปถึงนอนเนาะบักเฒ่า
ซัวนอนนอกก็ได้ดอกบ่ย้านดอก เออจะมาหากวนซ้ำมื้อนี้เออ ซ้ำเมียบ่ย้านบ่มีย้านครับให้มันนอนไปโลดในห้อง เออ นอนนอกก็ดีคือกันล่ะจั่งสบายใจเนาะครับเนาะโอ้นี่แหละครับ สังคมเป็นจั่งใดสังคม นอนนอกก็สบายใจครับพี่น้องให้มันนอนในหั้นน่ะเราก็ขังมันไว้เราก็นอนอยู่นอกบ้านบ่เป็นหยังคือเก่าครับ คือเก่าสังคมครับไปนอนไปโลดในห้องแฮ่งร้อนเนาะพี่น้องเขานอนทางนอกเนี่ยแฮ่งเย็นสบาย เออ เออ ตามหัวมันแน่เปลี่ยนใจยี่เนาะให้คนไปนอนแต่แม่นบ่ฮะ
บอกว่าจะให้มึงนอนนำหามืออืมเอาม้วนเน่าๆไปนำนี่ม้วนมิ้นๆเน่าๆหลายมึงเนี่ยเอาไปบ่เอาหรอก
อุ๊ เออ
มึงนอนอยู่นี่น่ะ
เออ
อืมเอาไป
เอาหยังมาให้พ่ออีก
ม้วนเน่าบอกไป
ศพหมอนบ่
เอาไป
เออจำไว้
หนี
อืมก็นอนผู้เดียวคอยดีละ
หนีบอกไป
เออ
ไป
เออ ไปอีกไล่คอยอีกไล่ทั้งลูกทั้งแม่บ้านเอ้าว่ากันไป นอนนอกนี่แหละ.